ค่าใช้จ่ายเยอะขนาดนี้จะไปหาเงินจากไหนเนี่ย เอ๊ะหรือเราจะติดต่อหมอตำแยดู
โอ้ยน้องจิ๋มค่ะไม่ต้องหมอตำยงตำแยที่ไหนหรอกนะคะ ฟังพี่จุ๋มค่ะฟังพี่จุ๋มจริง ๆนะคะ เงินประกันสังคมที่เราส่งทุกๆเดือนค่ะ เขาคุ้มครองค่ะ รวมไปถึงค่าคลอดบุตรด้วยนะจ๊ะ ผู้ประกันตนหญิงสามารถคลอดบุตรที่สถานพยาบาลใดก็ได้ และจะได้เงินค่าคลอดบุตรเหมาจ่ายจำนวน 15,000 บาท และจะได้เงินสงเคราะห์การหยุดงาน เพื่อการคลอดบุตรในอัตราร้อยละ 50 ของค่าจ้างเป็นเวลา 90 วัน อีกส่วนคือค่าตรวจและค่าฝากครรภ์เท่าที่จ่ายจริงจำนวน 5 ครั้งไม่เกิน 1,500 บาท ตามอายุครรภ์ที่กำหนด และสามารถรับเงินค่าคลอดบุตรผ่านช่องทางพร้อมเพย์ได้แล้วนะจ๊ะ
จริงเหรอคะพี่จุ๋ม เดี๋ยวหนูไปฝากครรภ์ก่อนนะคะไปแล้วนะคะ
จะรีบๆไปนะจ๊ะจ้าจ้าจ้า